เกมเกมจะเล่นเกม เล่นเกมเล่นเกม นี่แกอย่าไปแย่งเขาที่ไปไปฉันจะเล่นเกม เล่นเกมเล่นเกมจะเข้าไปฉันจะเล่นก่อนนี่อย่านะอย่านะนี่ไงนี่เล่นเกมจะเล่นเกมไอ้เกมไปฉันบอกให้ไปไงบอกให้ไป
เออ เออเออโอ้ใครเป็นคนทำเนี่ยคอมฉันตกหมดแล้วเนี่ย
นี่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 ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคิดเจ้าเป็นที่ทำ
นี่นี่คอมฉันมันแบบหลายบาทอยู่นะเนี่ยราคาสี่ห้าหมื่นเลยเนี่ยเองทำตกกันได้ยังไงเนี่ยเจ้าหมี
อะไรมันไม่ถึงสี่ห้าหมื่นซะหน่อยไอ้นี่อะไรเนี่ยรุ่นเก่าเนี่ยดูดิเนี่ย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 ลาขึ้นหมดแล้วคอมพิวเตอร์มันจะสี่ห้าหมื่นได้ยังไงอะ
ก็ตอนนั้นน่ะฉันซื้อในราคาสี่ห้าหมื่นน่ะตอนนี้มันก็ตกรุ่นไปแล้วอ่ะเออเราจะเอาเงินที่ไหนอ่ะมาเลี้ยงดูพวกแกเนี่ยซื้ออาหารให้พวกแกเนี่ย
อ้าว นี่แกฉันว่านะคอมพังอย่างเงี้ยแกก็ซื้อใหม่สิจะไปยากอะไรแถมอาจจะได้รุ่นใหม่ด้วยนะ
ไม่รู้แหละไปสมัครงานกับฉันเลยเองต้องไปทำงานพาร์ทไทม์กับฉันเลยไปเร็ว
อ้าว อะไรอ่ะต้องให้ฉันไปทำงานด้วยเหรอเนี่ย เจ๊งจริงๆเลยนอนอยู่บ้านก็สบายอยู่แล้ว
เนี่ยดูสิเจ้าหมีราคาแพงมากเลยอ่ะฉันไม่มีเงินซื้อหรอกนะเนี่ย
ฮะแกจะไม่มีเงินซื้อได้ไงอันนี้เนี่ยนี่นี่รุ่นใหม่เลยนะเนี่ยดูดิเนี่ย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 สามเก้าห้าศูนย์ด้วยนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยแรงนะเนี่ยเครื่องเนี่ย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 
ปกติฉันใช้คอมเก่ามาตลอดเลยอ่ะพอมาเจอคอมใหม่เนี่ยราคามันสูงมากเลยอ่ะฉันต้องไปทำงานเพิ่มแล้วล่ะเจ้าหมี
นี่แกแกไม่มีตังค์สักบาทเลยหรือไงเนี่ยนี่แค่ซื้อคอมเครื่องนี้เองเนี่ยมันแค่สี่หมื่นกว่าเองเห็นไหมเครื่องก็เบากว่าด้วยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมแรงด้วยเนี่ยดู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 โอ้โห
ก่อนที่เองจะพูดอ่ะเองเนี่ยเอาค่าขนมของฉันมาก่อนไหมล่ะ
อะไร ฉันจะมีเงินที่ไหนฉันไม่ได้ทำงานทำการนี่ฉันให้แกเลี้ยงฉันไงเข้าใจไหมคือแบบว่าฉันเป็นสัตว์เลี้ยงแกนะแกจะให้สัตว์เลี้ยงแกหางานให้แกหรือไงหาเงินให้แกแล้วนี่แกรู้ไหมเนี่ยว่ามันผิดกฎหมายนะใช้สัตว์เลี้ยงหาเงินนะบอกไว้ก่อนเลย
พอเลยปะไปสมัครงานกัน เออพอดีจะมาสมัครงานนะครับไม่ทราบว่าที่นี่เต็มหรือยังอะครับผม
ขออภัยด้วยจริงๆนะครับคือที่เนี่ยเต็มแล้วนะครับว่าแต่คุณมาสมัครงานกันสองคนเหรอครับแล้วทำไมคนนี้ต้องแต่งชุดมาสคอตด้วยครับเนี่ย
ไอ้แกฉันไม่ใช่ชุดมัดคอดนะนี่นี่มันตัวฉันจริงๆบอกไว้ก่อนเลย
นี่เจ้าหมีเงียบๆสิเดี๋ยวไม่ได้งานนะเออ
อะไรเล่า
อ๋อ
พอดีเรามาสมัครงานกันสองคนนะครับไม่มีงานเลยเหรอครับที่นี่อ่ะ
ที่นี่ไม่มีแล้วครับแต่ว่าแต่คุณสองคนมีความสามารถอะไรบ้างครับเนี่ย
ความสามารถของเราเหรอเออ
ใช่ครับ
ในความสามารถอ๋อนี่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 มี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 ความสามารถเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวฉันทำให้ดูความสามารถนี่ไงความสามารถของพวกเรา
เออเออ เป็นไงครับความสามารถของเรา
มีความสามารถจริง
โอ้ความสามารถของพวกคุณเนี่ยดูมีประโยชน์มากเลยนะครับงั้นเอาอย่างนี้ละกันผมมีอยู่ที่หนึ่งไว้เดี๋ยวผมจะบอกให้ละกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเราจะได้งานกันแล้วนะเราจะได้งานกันแล้ว
Yes
ยี่ยี่ยี่ต่อไปนี้ฉันก็จะได้คอมแรงๆเครื่องหนึ่งมาไว้เล่นเกมแล้ว เป
เนี่ยเจ้าแหมไม่ได้มาเล่นนะเรามาทำงานที่นี่นะแต่ว่า
เป เป
เรามาทำงานที่สวนสัตว์ที่นี่เหรอฮะ
ฉันมาทำงานที่นี่ไงก็มากับแกเนี่ยมาทำงานที่สวนสัตว์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่าฉันน่ะต้องฝึกการเป็นนักฆ่าเข้าใจไหมฉันเป็นหมีที่ดุแต่ดุร้ายมากดุร้ายเข้าใจไหมดุร้ายร้ายอ่ะเออนี่นี่นี่
โอ้โห ดุร้ายยังไงเนี่ยฮะเฮ้ยแต่ว่าที่นี่คุ้นๆนะว่าแบบเหมือนเราเคยมาแล้วอ่ะเนี่ย
นี่ เอ เอ คุณคุ้นเหมือนกันนะเนี่ยมันเคยมาจริงๆนะเนี่ยดูดีดูดีเนี่ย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 
ใช่แล้วเราต้องทำงานที่สวนสัตว์แห่งนี้เหรอเนี่ยเออเออ
โอ้สวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วต้องทำ
เออ
อ้าวสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
เออพวกคุณที่มาสมัครงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
คือผมเป็นเจ้าของสวนสัตว์แห่งเนี้ยครับ
ฮะนี่ลุงลุงเป็นเจ้าของสวนสัตว์ลุงลุงไปปล้นเขามาครับ
อ๋อ แน่เจ้าเม เดี๋ยวก็ตกงานหรอกพวกเราจะมาสมัครงานที่นี่อะครับ
อ๋อโอเคโอเคคือถ้าจะมาสมัครงานที่เนี่ยฉันมีตำแหน่งเหลืออยู่ฝึกงานไม่ยากหรอกลองเข้ามาฝึกงานข้างในกันได้นะ
ได้ครับผมไปะ
โอเคโอเคงั้นไปไปกันเลย
ได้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  ครับผมครับผม
เออคืออย่างนี้นะครับสวนสัตว์แห่งเนี้ยแต่ก่อนนะมีสัตว์ต่างๆนานามากมายไม่ว่าจะเป็นยีราฟช้างสิงโต หรือว่าอุโมงค์ใต้ทะเลเนี่ยนะครับพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยครับ
อืม ครับผม
แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าสัตว์ของพวกเราอ่ะค่อยๆหายไปทีละตัวทีละตัว
อืม
ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรทีเนี้ยผมเลยต้องการให้ตำแหน่งคุณอ่ะมาช่วยดูแลสวนสัตว์แห่งนี้หน่อยและคอยตรวจสาเหตุว่าทำไมสัตว์ในสวนสัตว์แห่งเนี้ยถึงได้หายไปอะครับ
อืมหมอครับแล้วนักท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับ
นักท่องเที่ยวที่นี่ก็เริ่มค่อยๆทยอยหายไปทีละคนทีละคนนะครับเพราะว่าสัตว์เริ่มหายไปนักท่องเที่ยวก็ไม่เข้ารายได้ก็ไม่มีอะครับ
อืมงั้นแสดงว่าหน้าที่ของผมก็คือต้องมาดูแลสวนสัตว์แห่งนี้ถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับตำแหน่งของคุณคือผู้ดูแลสวนสัตว์แห่งนี้นะครับ
อ๋อได้เลยคือพวกผมเนี่ยเคยทำงานที่เมืองของผมนะครับคือมันมีสัตว์ประหลาดเทเวอร์นี่แหละแล้วพวกเราอ่ะก็กำจัดได้หมดเลยเพราะฉะนั้นน่ะแค่สวนสัตว์แค่เนี้ยสบายมากเลยครับผม
เอางี้แล้วกันงั้นเดี๋ยวพวกเราอ่ะเริ่มงานกันตอนนี้เลยแล้วกันนะเออว่าแต่ ใครให้เจ้าหมีไปลงไปว่ายน้ำในสระเนี่ย
เจ้าเหว เข้าไปในนั้นทำไมเล่า ออกมาเดี๋ยวนี้เลย เออขอโทษด้วยนะครับขอโทษแทนเจ้าหมีด้วยนะครับเออโอ้ไม่ อ๋อที่นี่ก็มีสิงโตสามตัว ก็พอดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อยู่นะ เจ้าหมีว่าไงอะฮะเนี่ยทำอะไรของเองเนี่ย
ก็ฉันก็กินปลาอยู่ยังไงล่ะอร่อยด้วยนะเนี่ย
เน่แล้วปลาเอามาจากไหนเนี่ย
ปลาเหรอฉันก็เอามาจากในบ่อเมื่อกี้ที่ฉันไปว่ายน้ำมาที่จริงอ่ะฉันอ่ะกินไปแล้วตัวหนึ่งไอตัวนี้ฉันหยิบมาเป็นของแถม
โอ้ยทำไมไม่เอาไปคืนนะทำอย่างนี้ได้ยังไงเจ้าหมี เจ้าของสวนสัตว์เห็นจะเป็นยังไงเนี่ยฮะ
นี่แก ฉันว่าเอาไปคืนไม่ได้แล้วแหละมันเหลือครึ่งตัวแล้วเนี่ยอีกซีกหนึ่งฉันกินไปแล้วอ่ะ
โอ้โห นี่เจ้าหมีมาดูนี่สิ สิงโตเนี่ยมีสามตัวแน่เนี่ย
ไหนไหนไหนเฮ้ยแกแกแกทำไมตัวนั้นมันอยู่บนกระโปรงรถยนต์น่ะดูดิดูดิ
ฉันจะไปรู้เหรอ แต่ว่าเจ้าของสวนสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าสัตว์เนี่ยมันหายไปแบบว่าแต่ละวันเลยคือแบบหายไปอย่างลึกลับเลยอะเจ้าหมี ฉันว่านะ เป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดเทเวอร์แน่ๆอืมไหนไปดูดิ มีเปล่ามีอย่างอื่นไหมอะ
ลองไปดูสิไปดูเนี่ยไหมเนี่ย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 ตรงนี้ก็ไม่มีเนี่ยเมียแคทก็ไม่มีเห็นไหมเออ
เมียแคท ไม่มี เออจริงด้วย ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะเจ้าหมีดูสิ
ใช่ตรงนี้เป็นแมวน้ำแท้ๆเลยนะแกแต่ก็ยังไม่มีเลยเห็นไหมฉันว่าสวนสัตว์ที่เนี่ยน่าจะปิดกิจการหรือเปล่าก็เลยไม่มีสัตว์เลี้ยง
อย่านะ ถ้าปิดกิจการเนี่ย แล้วพวกเราจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ เราไม่มีงานทำกันแล้วอ่ะ
ขนาดนาทีถ้าปิดกิจการแล้วก็ไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีเงินเลยตายแล้วตายแล้วจะทำยังไงกันดีเนี่ยไอ้นี่แกช่วยคิดแผนหน่อยดิทำยังไงดีทำยังไงดีเนี่ย
อื มฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรอะไรไอ้บอกบอกบอกฉันหน่อยเราเราจะหาทางรอดจากสวนสัตว์นี้แล้วได้ใช่ไหมฮะดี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 เย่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 
เอาละไปดูกันเลย
ปึ๊บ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 
โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะที่นี่อ่ะ เจ้าหมีเต้นได้ดูสวนสัตว์ที่ดีสิเออมันแปลกนะเราว่า
เจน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 
มีอะไรเต้นได้แต่ฉันว่ามันก็น่าสนุกดีเนาะ
นี่ กินกินกิน
โอ้อย่างนี้ต้องถ่ายลง Facebook แล้ว
นี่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 
แล้วก็แชร์
ไม่ตกงานแล้วปุ๊บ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 
โอ้คุณยายชอบสิ่งนี้
นี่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 
โอ้โห นี่คนเยอะมากๆเลย นักท่องเที่ยวแล้วเข้ามาเยอะมากเลย
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ อย่างเงี้ยสวนสัตว์ที่เนี่ยต้องเติบโตแน่ๆเลยครับผม
กิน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  กินกิน
โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ ผมเชื่อว่าสวนสัตว์ของเราอ่ะจะต้องกลับมาเติบโตอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ
นี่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  นี่
ใช่ ได้แน่นอนครับผมผมเชื่อว่าอย่างนั้น
กินข้าวโชว์กินข้าวโชว์นี่นี่นี่มีป๊อปคอร์นปิ้ง
โอเคโอเคดีมากดี
โอ้
ด้วย
มากเลยปาปา
นั่นไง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  เจ้าหมีกินป๊อปคอร์น
โอ้ โห
กิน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 
เจ้าหมีกินป๊
โอ้ย
นี่ไงป๊อปคอร์น
อปคอร์นได้ด้วย โอ้โห
เจ้าหมีจะบ้าเหรอ
ให้อาหารให้อาหารคน
เออเออไปทางนู้นกันดีกว่าไปทางนู้นกันดีกว่าครับอ่าไปทาง
อะไรฉันให้อาหารพวกแกไปแก
โอเคไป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 
นู้นกันดีกว่าครับทางนู้นทางนู้นก่อนเลย
เร็วเร็วเร็วมากินอาหารกันเร็ว
Oh my God.
ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไง
เจ้าหมี
ชิงช้าชิงช้าชิงช้า
มันเลิกงานแล้วว่าทำไมยังไม่กลับบ้านอีกเนี่ย
ฮ่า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 แกจะมาชวนฉันกลับบ้านไม่ได้หรอกนะตอนนี้ฉันกำลังสนุกนี่สนุกมีอะไรให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยฮ่าฮ่าอะไรนะข้าวข้าวนี่แกแกจะพาฉันไปกินข้าวจริงๆเหรอฮะนี่พูดจริงๆนะ
แน่ จะไปกินข้าวไหมเนี่ย ใช่เออ จะจะเออจะจะคือเออ
อะอะไร ฮะ ฮะ
จะมีข้างหลังข้างหลังวะ นี่
ข้างหลังทำไมฮะข้างหลังทำไมปิดปิดปากไงว้า
นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างข้างล่า
ช่วยด้วยอ่ะ
งเจ้าหมี เจ้ากบลอยแก แก ได้มันหนีไปแล้วเจ้าหมีหายไปไหนมุดดินไปแล้วเหรอเจ้าหมีมุดดินไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยเจ้าหมีเออเออ
ว้า อยู่นี่อยู่นี่ช่วยด้วยจมน้ำอยู่อ่ะช่วยด้วยอยู่นี่
เดี๋ยว อ้าวแน่เอ็งเป็นตัวตุ่นหรือเป็นหมีกันแน่เนี่ยฮะ
ฉันก็เป็นหมีอะไรเนี่ยฉันมีความสามารถพิเศษไงฉันสามารถมุดดินหนีได้บอกไว้ก่อนเลย <laughs>
เจ้าหมีตัวเมื่อกี้มันอะไรกันแน่เนี่ยเทเวอร์เหรอ
มันคือตัวเทเวอร์ใช่ไหมฮะนี่แกแกพาฉันขึ้นไปข้างบนเลยฉันจะไปเอาคืนมัน
อ๋อเจ้าหมีมันอยู่ตรงนั้นนั่นเองนั่นน่ะมันกินช้างอยู่นั่นน่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไหนนั่นน่ะนะมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมนี่ฉันฉันทนไม่ไหวแล้วหัวร้อนมากเลยดูนะฉันจะไปตีมันฉันจะไปฆ่ามัน
โอ้โห
แก
อะไรแก้แค้นเหรอเนี่ย
แก แกแกทำอะไรกับช้างอะนะฮะหยุดเลยนะไอ้เจ้ากบแกอยู่นิ่งๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันจะมามันจะมาเราต้องหาอะไรกำบังไว้ก่อน
โอ้ยระวัง ระวังไส้มันไส้มันไส้มันระวัง
ใช่ใช่ใช่ ไม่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 ไอ้
เอามันเก็บถังขยะเร็วนี่นี่นี่ถังขยะอยู่นี่
ไอ้ไอ้เอาถังขยะตรงนี้ก็ได้นี่ถังขยะเอาถังขยะไปเก็บมันนี่แกไอ้เจ้ากบแกไปไกลๆเลยนี่ไปเลยไปไปไปเย่
ระวังมันเขมือบนะ
อย่าเข้ามาใกล้นะอีน่าเกลียดมากเลยไอ้เย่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 นี่ขยะไปเลยนี่ไงนี่ไงฮะ
เจ้าหมีความสามารถของมันอ่ะฉันเห็นมันอ่ะเอาลิ้นตรงนั้นอ่ะที่ท้องมันอ่ะดึงเข้าไปแล้วก็ฟาด
เอ๊ะไอ้ตรงนั้นเขาเรียกว่าลิ้นเหรอเนี่ยอีฉันนึกว่าลำไส้นะเนี่ยโอ้โหนี่มันทุเรศทุเรศมากเลย
ก็ลำไส้นั่นแหละ
มันคือลำไส้ใช่ไหมสรุปมันไม่ใช่ลิ้นใช่ไหมฮะนี่โอ้โหแกแกเอาลำไส้อันอัปลักษณ์ของแกไปไกลฉันเลยนะขยะแขยงมากเลยเจ้ากบไปนี่นี่ไงเฮ้ยมันไม่ตายเลยดูสิจะตัดขยะตบปากเอ๊ะฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วว่าจะกำจัดมันยังไงดี
<laughs> อ๋อ <laughs> ว่าอย่าเข้ามานะเจ้าเจ้าหมีมายังเนี่ยฉันอุตส่าห์รอให้อยู่จะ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 เออเออเอออะไรอ่ะ
อ่าลงไปแล้วลงไปลงไปลงไปอ่านี่ไง
เฮ้ย
เรียบร้อย
ว้าวสุดยอดมากเลยเจ้าหมี <laughs> ฮ่า อ๋อนี่มันอะไรเนี่ยเจ้าหมี
นี่ไง นี่นี่ก็คือกบต้มเออเคยกินไหมแกงกบอะแกงกบแกงต้มยำกบนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห นี่เจ้าหมีเราว่านะมันอาจจะไม่ใช่แกงกบละมันจะไหม้บ้านแล้วเนี่ยไฟเนี่ยฮะเจ้าหมี
อ่ะ อ่าไม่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  ไม่จริงไงนี่บ้านยังเปิดไม่หมดเลยไม่เดี๋ยวเราต้องรีบช่วยกันดับไฟเร็วรีบกันดับไฟนี่เจ้ากบ
เป็นหมียากแล้วเนี่ยเอาไม่ ไม่ ช่วยกันดับ
คือผมขอโทษจริงๆครับท่าน คือสัตว์ประหลาดเทเวอร์ตัวเนี้ยมันอ่อนมากๆเลย มันเลยสู้ไอ้สองตัวนั้นไม่ได้อะ
แกกล้าว่าสัตว์ประหลาดของเทรเวอร์อ่อนหรือไงนี่เจ้าจัดการกับเจ้าหมีกับคนหัวโล้นไม่ได้แล้วเนี่ยแกนี่มันอ่อนหักจริงๆไม่เป็นไรนะฉันเตรียมของขวัญไว้ให้แกแล้วเจ้าสกิปเปอร์เฮดจัดการกับมันเลย
โอ้เออไม่นะขอโทษผมผิดไปแล้ว อย่าทำผมเอ้ยไม่อย่า เออ
พอแล้วสกิปเปอร์เฮดมันตายเรียบร้อย อย่ามาใกล้ฉัน